สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันคันปากนะคะ อยู่กับพี่เต๋าทีวีพูลนะคะ ข่าวบันเทิงข่าวร้อนข่าวแซ่บนะคะ ข่าวอักษรย่อทุกข่าวก็จะมารวมในรายการของเรานะคะ อ่ะช่วงแรกช่วงนี้นะคะ ใครที่สนใจในการประกวดนางงามคุณผู้ชมนะคะ เราเปิดรับสมัครแล้วนะคะคุณผู้ชมเราเปิดรับสมัครแล้วสำหรับการประกวด Miss Earth Thailand นะคุณผู้ชมนะคะ จัดโดยดรน้องผู้คร่ำหวอดในเวทีนางงามมากว่า สิบ ปีนะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของโรงแรมนะคะเอ็นสิรินะคะ แล้วก็เจ้าของร้านเพชรสิริไทยเจมนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะคะผู้ชมนะคะ เราส่งนะคะสาวงามในการประกวด Miss Earth มาแล้วเนี่ยนะคะถึง สาม คนนะคะสามคนเราคว้าตำแหน่งไปแล้ว สอง คนนะคะ น้องใบตองนะคะ แล้วก็น้องโคลาเบียนะคุณผู้ชมนะคะได้มงไฟนะคะ ใบตองนี่ประกวดออนไลน์โคลาเบียพี่เต๋าไปเชียร์ด้วยประกวดที่เวียดนามนะคุณผู้ชมขานะคะ กฎกติกามารยาทนะคะสิบแปดถึงยี่สิบหก ปี อันนี้กฎของประเทศฟิลิปปินส์เลยนะคะ สิบแปดถึงยี่สิบหก ปี และนะคะต้องเป็นเพศหญิงโดยกำเนิดนะคะ น้องๆหลายคนที่เป็นสาวสองหรือ แอล จี บี ที คิว ยังไม่ได้นะลูกนะ ต้องเป็นผู้หญิงโดยกำเนิดนะคะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า ขึ้นไปนะฮะ และที่สำคัญนะคะมีความรู้เรื่องกับสิ่งแวดล้อม สามารถพูดคุยได้นะคะ ตอบคำถามเราได้เมื่อเราถามเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคุณผู้ชมนะคะ รีบมาสมัครกันนะคุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเราไปกินเป็ดนะคะเพราะว่าดรน้องใครผ่านเข้ารอบจะพาไปเลี้ยงเป็ดปักกิ่งนะคะ Miss Earth นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มิสเอิร์ธไทยแลนด์ ดอท คอม นะคะ หรือโทรศัพท์มาหาเราได้เลยเป็นครอบครัวเดียวกัน พี อาร์ เราน่ารักนะคะ ใจดีด้วยพี่คนนี้ที่รับสายนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด เก้า สอง สาม ศูนย์ แปด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด เก้า สอง สาม นะคะ ไม่ต้องกลัวเพราะว่า พี อาร์ ของเราไม่ดุนะคะ แล้วก็ใจดีแล้วก็เขาจะอยู่กับเราตั้งแต่วันประกวดจนจบสิ้นวันประกวดเลย แล้วก็จะเป็นพี่ที่คอยดูแลน้องไปตลอดเลย แล้วก็ให้คำปรึกษาหลาย ๆ เรื่องด้วยเช่นเดียวกัน เป็นผู้ชายแต่ว่าเป็นคนใจดีทั้งคู่เลยนะคุณผู้ชมนะคะ รีบโทรไปสมัครได้เลยนะคะ เงินรางวัลจุกอยู่นะคะ หลายแสนบาทนะคะ รองตำแหน่งตำแหน่งรองก็ได้เป็นแสนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มากันที่ข่าวนี้นะคุณผู้ชมนะคะเขาบอกโซเชียลถล่มยับรายการดังนะคะเขาบอกว่าไปเอาตัวน้องยิ้วใช่ไหมนะตัวต้นเรื่องคลิปหลุดใช่ไหมกลายเป็นประเด็นดราม่าจนได้ขอภาพขึ้นเลยนะคะกับรายการดังนะคะรายการนี้แล้วกันนะคะเป็นรายการที่ดังมากๆนะคะ เขาบอกว่าไม่ได้ได้ไปเชิญน้องยิ้ววาริใช่ไหมซึ่งเป็นหนึ่งในรายการนั้นเนี่ยท่ามกลางข่าวเฉาพัวพันกรณีนะคะพิมพ์กรพิมพ์กรกนกนะคะ ถูกปล่อยคลิปหลุดนะคุณผู้ชมนะโอ้ยผู้ชายหน้าคุ้นๆนะลัน น้องเขาหน้าคุ้นมากเลยนะคะ เหมือนเคยเห็นในไหนสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่ตอนนั้นผมจะสั้นกว่านี้นะคะ ด้านเพจจ๊อกจ๊อกนะคะ ลูกสาวกูเองนะคะ ได้มีการเคลื่อนไหวโดยได้การโพสต์ว่ากูรูสะพรึงไปเลยสิคะ เห็นนิ้วของน้องยิ้วนะคะ ตีใหญ่ใช่ไหมกับความยาวของนิ้วเขาพูดถึงนิ้วนะเขาพูดถึงนิ้วนะคะจ๊อกจ๊อกมึงหมายถึงใครมึงบอกแม่ด้วย ที่เปรียบเสมือนนะคะมนต์เสน่ห์ของนักดนตรีแต่เขาใช้นิ้วเล่นดนตรีเหรอเขาเป็นนักร้องหรือเป็นนักดนตรี เป็นครูสอนนักดนตรีนิ้วยาวขาวนะคะ นิ้วยาวขาวนะคะปลายนิ้วสีชมพูนะคะเพราะเป็นคนสุขภาพดี ในรายการรู้ไหมใครโสดนะคะหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตานะคะว่าสำหรับน้องยิ้ววาริเนี่ยนะคะล่าสุดได้ไปออกรายการรู้ไหมใครโสดกับการพิสูจน์หลักฐานของกูรูว่าคนนี้เป็นนักดนตรีจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่นะคะโดยน้องแจมรชตะได้ดูขอดูนิ้วนะคะว่ายาวเป็นนักดนตรีจริงหรือเปล่านะคะ เออตอนนี้น้องแจมคงเห็นได้เห็นมากกว่านิ้วแล้วเนาะในที่สุดนะสาวสาวที่เข้าร่วมนะคะตามหาหนุ่มโสดนะคะก็ต้องอดอดไปนะคะเพราะว่าไปถ่ายเป็นคนมีเจ้าของนะคะแต่เฉลยคือยิ้วโสดค่ะนะคะอืมเขาน้องโสดนิรัน โสดใช่ไหมเออเพราะว่าเขาเป็นพระเอกเรื่อง ชอลิ้วเฮียงถล่มวังค้างคาวนะคะแต่ก็มีบางคนเนี่ยเขามีมุมมองว่าทำไมรายการยังไปให้แสงกับคนที่มีเรื่องไม่ดีเนื่องจากยิ้วเนี่ยมีดราม่าเกี่ยวกับคลิปหลุดนะคะของอดีตแฟนสาวที่ถูกปล่อยมาในโลกออนไลน์นะคะหลายคนก็เคยดูแล้วหลายคนก็ยังไม่ดูอย่างพี่ยังไม่เคยดูนะคะเพราะพี่เป็นคนไม่ชอบของพวกนี้รันก็รู้ใช่ไหมพี่จะแอนตี้พวกคลิปพวกนี้มากเลยพี่จะไม่ค่อยเก็บไว้นะคะก็นั่นแหละค่ะก็เข้าไปดราม่าเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็จะมีคอมเมนต์จากชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาอย่างเยอะแยะมากมายด้วยเช่นเดียวกัน คอมเมนต์แรกนะคะบอกคิดไว้แล้วว่าทรงนี้มีแต่งานแน่นอนขนาดเคสใหญ่กว่านี้ยังดังกันต่อเนื่องเคสใหญ่กว่านี้คือใครอ่ะ น้องใบหนาดเหรออ่ะมากันอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะสื่อบ้านเรายุคนี้สนแค่เรตติ้งจริงๆ โอ เอ็ม จี ก็คือ Oh my god นะคะที่ตกใจก็คือนะคะผู้หญิงเม้นชอบนะคะเพียงเพราะนะคะชีหน้าตา ดีไม่ใช่ไม่ไม่ได้จริงๆนะคะแม่อันนี้สงสารผู้หญิงที่โดนอ่าโอเคนะคะอ่ามาที่เม้นต่อไปนะคะไม่สมควรที่จะนำเทปนี้มาออกรายการด้วยซ้ำนะคะเหยื่อยังคงอับอายไม่กล้าออกสื่อนะคะน้องยิวนะคะก็ใครไม่รู้พี่ก็ไม่รู้นะแต่เป็นเด็กน่ารักเนาะนะคะเออเล่นนักดนตรีเขาเล่นดนตรีอะไรอ่ะ เหรอคะอ่ะเขาบอกถ้าเราหน้าตาดีคนในโลกใบนี้ก็ดีใจกับเราจริงๆนะคะออกเป็นนักร้องเป็น sing singer song นะคะเออนะคะ เมื่อวาน <laughs> ก็ยังเห็นมีอยู่นะ <laughs> ก็ยังเห็นมีอยู่นะ เออนะคะ ก็ มัน สังคมไทยมันไม่ใช่สังคมที่โหดร้ายมันเป็นสังคมแห่งการให้อภัยเพราะเราเป็นเมืองพุทธนะคะ เออการ beautiful by my hand เนี่ยมันก็เรื่องปกติของมนุษย์หรือเปล่านะคะแต่ว่าถ้ามันมีคลิปผู้หญิงหลุดก็น่าสงสารเด็กผู้หญิงนะลัน น้องๆผู้หญิงเขาก็ต้องเป็นตาบาปไปตลอดชีวิตเพราะคำว่าโลกออนไลน์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคลิปใครก็แล้วแต่ไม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 ่พูดถึงใครกันนะคะพูดโดยรวมทั้งหมดนะคะ คลิปใครก็แล้วแต่เวลามันหลุดออกไปแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ในโลกอันใบนี้อีกเป็นร้อยปีนะลัน อยู่อีกเป็นร้อยปียันลูกบวชนะคะเออนะคะ มากันต่อไปนะคุณผู้ชมนะคะดิฉันโพสต์เองเลยนะคะดาราใครเอ่ยดาราเบอร์สามเรียกค่าตัวแพงกว่าดาราเบอร์ใหญ่หรือเบอร์หนึ่งนะคุณผู้ชมนะคะ เมื่อล่าสุดนะคะนักข่าวตัวแม่อย่างกูเองเนี่ยแหละค่ะได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนาว่าดาราตัวประกอบเบอร์สามเรียกค่าตัวออกงานอีเวนต์แพงกว่านางเอกเบอร์หนึ่ง ของช่องทำไปได้นะคะและเขียนแคปชั่นว่า หมื่นห้าหมื่นห้าพัน บาทก็หรูแล้วแต่เรียกครึ่งล้านจะบ้าตายรายวันตัวประกอบรูปไม่ใช่ตัวเบอร์หลักนะคะงานนี้แหละคนก็มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ฉันเต็มหมดเลยลันแม่ใครอักษรย่อหน่อยใครแม่นู่นนี่ใครนู่นใครกันแน่แม่นะคะ คือเมื่อวันก่อนนู้นเนี่ยนะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วน้องมันโทรมาบอกว่าจะติดต่อดาราท่านหนึ่งไปออกงานอีเวนต์เพราะว่าเขาทำบริษัทอีเวนต์ฉันบอกอ๋อไม่มีเบอร์หากันเองค่ะไม่มีเบอร์นะคะคนนี้ไม่รู้จัก นะคะเสร็จปั๊บเขาก็หายไปประมาณ สามสี่ วันเนาะเราก็เลยโทรไปถามว่าเป็นยังไงบ้างเธอได้เจอเบอร์น้องเขาหรือเปล่า เขาก็บอกว่าอ๋อ cancel ไปแล้วค่ะแม่บอกทำไมอ่ะแม่มันเรียกค่าตัวแพงกว่ายาย่าอีก <laughs> อ้ำยังหลบเมื่อพบเธอ ยาย่ายังสยบเมื่อพบเธอชมพู่ร้องไห้เมื่อพบเธอจริงๆแล้วมันเป็นเบอร์สองเบอร์สามหลักๆก็จะเป็นเบอร์สามนะคะ ก็ เรียกค่าตัวครึ่งล้านอีลัน ดาราบ้าเรียกค่าตัวครึ่งล้านอีบ้ามันค่าตัวครึ่งล้านมันต้องเป็นระดับนางเอก เขาตั้งแบบไม่ให้ใครจ้างงั้นมึงก็แดกแกบต่อไปเถอะค่ะอีเหี้ยใครจะจ้าง ครึ่งล้าน อีบ้ามึงไม่ได้เรียกฟ้าเรียกฝนมึงไม่ใช่พัชราภาชัยเชื้อมึงไม่ใช่ยาย่าอุรัสยามึงไม่ใช่ชมพู่อารยา มึงไม่ใช่คิมเบอร์รี่ที่เรียกฟ้าเรียกฝนได้อีบ้า โอ้ยตายห่าแล้วกล้าเรียกอ่ะห้าแสนบาทขาดตัวว่ะ อะไรนะ ก็กูบอกว่าเบอร์สาม กูบอกแล้วว่าเบอร์สาม นักข่าวมันจะจัดเกรดดาราคุณผู้ชมการเป็นนักข่าววงการบันเทิงมันจะจัดเกรดดาราว่าเกรดเนี้ยสัมภาษณ์ได้ สัมภาษณ์ได้สำหรับทีวีพูนะสื่ออื่นพี่ไม่รู้นะทีวีพูสัมภาษณ์ได้คือพระเอกนางเอกทำไมเอ้ยทำไมทีวีพูปิดกั้นทำไมเฉพาะพระเอกนางเอกเพราะเราขายหนังสือสมัยก่อนทีวีพูเนี่ยนะคะมันจะต้องสัมภาษณ์พระเอกนางเอกเพราะพระเอกนางเอกเขามีแฟนคลับ เมื่อเราสัมภาษณ์เขาไปเสร็จปั๊บเนี่ยแฟนคลับเขาจะซื้อหนังสือถูกต้องไหมลัน แล้วเราไปสัมภาษณ์อีบ้าอีบออีเบอร์อีบ้าอีใบเนี่ยมันไม่มีคนอ่านเข้าใจไหมอ่ะสิ่งเดียวที่เราจะสัมภาษณ์คนพวกนี้ได้มันเป็นกฎเลยนะคะก็คือหนึ่งมันค้ายาเสพติดแล้วสองมันตายสามมันโดนจับ <laughs> ถึงเราจะสัมภาษณ์มันได้เข้าใจไหมการสัมภาษณ์เนี่ยมันมีกฎเหล็กว่าหนึ่งต้องทำข่าวเฉพาะคนดังนะคะถึงแม้ว่าดาราคนนี้เนี่ยนะคะก็เคยดังมาก่อนเคยดังมาก่อนนะลันเคยดังมาก่อนแต่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเบอร์สองเบอร์สามไปแล้วแล้วไปเรียกค่าตัวเหมือนตัวเองเข้าวงการแบบว่าโอ้โหเป็นเบอร์หนึ่งของช่องอย่างเงี้ยบทนางเอกยังไม่เคยรับเลยมึงจงบ้าหรือเปล่าไปรับไปเรียกห้าแสน มึงกินยาอะไรผิดเพี้ยนหรือเปล่า บ้า ห้าแสนนี่มันเออถ้าเป็นอ้ำอย่างงี้เออเป็นชมพู่เป็นนุ่นเป็น ใครอะยาย่าอย่างเงี้ยเป็นคิมเบอรี่อย่างเงี้ยกูจะไม่เถียงกูจะไม่ปริปากพูดเลยอะ อีบ้านี่มึงเบอร์สามเบอร์โอ้ย ไปออกรายการเขาให้หมื่นหนึ่งก็ต้องรีบบอกว่า thank you หมื่นห้านี่ก็ต้องบอกขอบคุณมากค่ะสามหมื่นนี่มึงต้องจุดธูปจุดเทียนขอบคุณ organize เลยนะ แค่นั้นก็บุญแล้วมึงไปเรียกเขาห้าแสนมึงกินยาไม่เขย่าขวดหรือเปล่ามึงบ้าหรือเปล่ามึงไม่ได้ดังขนาดนั้นเออนะคะเดี๋ยวฉันเฉลยให้เธอฟังนะรันว่าเป็นใครเธออยากรู้ใช่ไหม เออนะคะ organize โทรมาด่าให้กูฟังใหญ่เลยนะคะอาคุณผู้ชมนะคะแต่อันนี้ไม่ด่าแน่นอนนะคะเราจัดงานดีแล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะสำหรับการประกวด เวที Miss Earth นะคะ Miss Earth Thailand เรารับสมัครแล้วนะคะ สิบแปดถึงยี่สิบหก ปีนะคะเพศหญิงโดยกำเนิดสูงสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าขึ้นไป สามารถพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมได้ไม่มีช่างแต่งหน้าไม่เป็นไรแต่งชุดสวยมาใส่รองเท้าส้นสูงมานะคะเดี๋ยวพี่เต๋าจัดการให้เรื่องหน้าเรื่องผมขย่มให้หมดนะคะแล้วก็ใครที่สวยมาอยู่แล้วมีพี่ลงพี่เลี้ยงก็มาได้เลยไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าเราทำกันแบบระบบพี่น้องนะคะในการประกวด Miss Earth Thailand นะคะจัดโดยดรน้องผู้คร่ำหวอดในวงการประกวดนางงามกว่าสิบปีดรน้องที่เป็นคนส่งบรินนะน้องบรินนะคะที่ไปได้ Miss Inter นะคะดรน้องเป็นคนทำนะคะแล้วก็ส่งน้องใบตองได้มงไฟนะคะแล้วก็น้องโคลาเบียนะคะได้ตำแหน่งมงไฟที่ประเทศเวียดนามปีนี้ล่ำๆว่าจะไปประกวดที่ฟิลิปปินส์นะ อฟิลิปปินส์นะฮะไปไปกินเป็ดปักกิ่งกันคุณผู้ชมรีบสมัครกันนะคะที่เว็บไซต์เวอร์ไอเว็บไซต์ของ Miss Earth Thailand นะคะหรือโทรศัพท์มาได้ พี อาร์ เราไม่ต้องกลัวนะ พี อาร์ เราใจดีนะคะเป็นคนน่ารักเขาจะอยู่กับคุณตั้งแต่วันรับสมัครจนถึงวันที่คุณหมดหมดตำแหน่งนะคะศูนย์ แปด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด เก้า สอง สาม ศูนย์ แปด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด เก้า สอง สาม ไม่ต้องกลัวทีมนี้ใจดีหมดเลยพี่ๆใจดีน่ารักแล้วก็เป็นคนพูดเพราะหมดนะคะแล้วก็เป็นคนที่ take care น้องๆทุกคนดูแลเหมือนเป็นลูกเลยนะคุณผู้ชมนะคะรีบสมัครกันสำหรับ Miss Earth Thailand เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้านะคะช่วงหน้าไหนดูซิ อะไรอ่ะ ตรงๆเหรอ อืม ไม่เลื่อนสถานะเหรอ <laughs> ไม่ไม่รีบเลื่อนสถานะโอเครู้เรื่องแต่หุ่นแซบอยู่นะคะสีชมพูใช่พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ